พบกับครูออฟฟี่ค่ะ แล้วก็ครูยัง
ครูกุ๊กกิ๊กค่ะ
ค่ะ มื้อนี้นะคะครูออฟฟี่จะมา
มันมืดนะไฟไฟ
ก้อยกุ้งก้อยกุ้งเอาไฟมาค่ะไฟ ก้อยกุ้งนะคะ เป็นกุ้งที่เอ่อสอนในจากเขื่อนนะคะ วันนี้คุณแม่ใดคุณแม่ใด
สดสดจากเขื่อน
แม่ใด
คุณแม่ใดนะคะ ก็ไปไอไปเอากุ้งมาถาคุณครูนะคะ
สดสดจากเขื่อน
สดจากเขื่อน
อ้าวเอาอะไรได้ป่ะเนี่ย
เอาเราจะเริ่มนะคะเอาพริกผงลงก่อนพริกผง
เห็นหูไหมนั่นน่ะ
อ่าเห็นไหมทุกคนเห็นไหมแล้วก็ตามด้วย
ที่สุดมันมืด
อันนี้อะไรคะคุณกุ๊กกิ๊ก
ข้าวคั่วนะคะ
ข้าวคั่วนี่คั่วเองเลยซื้อคะ
คั่วเองหอมๆเลยค่ะ
ถ้าคั่วเองมันจะหอมนะคะ ซื้อมันจะมันจะมันจะบ่หอม
หอมเหมือนกัน
ซื้อเองก็หอมคือกันนะคะเดี๋ยวนะคะได้ไข่ถามเนี่ยอันนี้ยัง
ชูรสค่ะผงนัว
ผงนัวพี่น้องผงนัว
โอ้
โอ้
ย
อ้าววิตื่นเต้นเนาะ
ของเสียบ
ยังนี่ยังนี่โอ้ไอ้ไม้ไอ้ไม้
ปลาร้าไอ้ไม้ค่ะไอ้ไม้
ไอ้ไม้
อืม
อืม
บักนาวคือบ่ใส่เนาะบัดนี้
ไอ้ยังนี่ยังนี่ น้ำปลาทิพรส
น้ำปลายายน้ำปลา
น้ำปลาทิพย์
นิดหน่อยนิดหน่อย
กำลังเต้นแบบดึบดึบดึบเลยนะตามด้วย
อะไรนะแม่นี่ไง โอ๊ยโอ๊ยทำไมแยงตาจัง
มะมะมะนาวนะคะเออแสง
มันมืดด้วยค่ะ มืดมากเลย
มืดหรอคะโอ๊ยทำไมมืดจัง
มืดบอกค่ะ ได้บ้าง
ได้ไหมคะ
เอาก็ไป
ได้
เป็นมะนาวนะคะ
ตามด้วยมะนาวนะคะแสงเนี่ยเอาแสงมาทีนี้เนี่ยตอนนี้เราอยู่เถียงนะคะอยู่ไฮหน้า
เถียงนาน้อยคอยรัก
อยู่ กกแต้บันเทิงศิลป์นะอยู่ใต้กกแต้ โอ
อื้
ยจะ
มเสร็จแล้วนะคะ
มันสีโซมันสีเข้มเนาะ
อ่า
เข้มขี้มือ
อุ้ยแสบเลยพี่แสบ
แล้วเด้อบาน
นะ มีปลาเผาด้วยนะคะตอนนี้เรากำลังจ้อยจุ้ง
จ้าจุ้ง
จ้อยจุ้งเต้นนะคะสาวโคโยตี้
พี่แก้ว อืมเอาใกล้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 
อ่า
นี่
นี่
ผักซี่หรือเป็นผักต้นสายนะฮะ
แม่ไม่ใช่ผักชีนะ เป็นผักชีค่ะคุณแม่
ผักอะไรนี่ผักสะระแหน่นะคะตามด้วยผักสะระแหน่นะคะ
เออโอยอัญญะแสบร้าย
โอ้ยโอ้ยสีนู้กุ้งเต็ม
แม่ไอ้นั่นอยู่ไหน
นี่หยัง
ต้นหอมแม่
สมอง นี่นั่นนี่
ลูกซื้อมาน้องพิงพิงเอาต้นหอมมา
อยู่ใส่ละ
นี่ไง
เห็นไหมคะมันโดน
อื
บ่เห็นมันมืดค่ะ
ม
มันมืดเอาลง
มัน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 โดนเครื่องมันก็แบบ
เดี๋ยวตำตำอุ้ยหอมเนี่ย
อืม หอมมากข้าวคั่ว
เอาเราบอกซีดแล้วบอ
หอมมาก
คือใช่เลย
ของเสียบอยู่กับ
ซีดแล้วบอ
โอ้ย
ผู้มักพี่น้อง
สดๆไงทุกคน
เอามาเลยลูกอ่า
อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่า
อยู่ไฮอยู่นั่นคือเกานะคะอีหลากับเป็นคนอีสานนะคะคู่เป็นคนอุบลนะคะก้อยกุ้งสดๆจากเขื่อน นะคะ ปาร์ตี้ปาร์ตี้กุ้งเต้น
ปาร์ตี้กุ้งเต้น
เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวสิไปกลับไปอ่านคอมเมนต์อย่างถือเป๊เป๊มีดเพิ่นอยู่ดอกเพิ่น
นาง
เบาได้เบา
แล้วนางล้างหรือยังนาง
ล้างแล้วที่ร้านค้าล้างแล้ว แต่ที่บ้านไม่ได้ล้าง อ้าวครูออฟคนเลยครูออฟคนเลย
คนคนหรือหรือซิก
คนคน
นะคะคนนะคะ
มันบ่เห็นคนเลยนี่
คนให้แบบเพื่ออืมทรงเลงทรงเลง
อืมทรงเลงทรงเลงปงเลงปงเลง
มันไม่มีหน้าคนนะมันมีแต่หน้ากุ้งนะนี่นะ
อือหือ
อืม
บ่เห็นหุ่งดิ
จริงเหรอ
เออเงียงมาเงียงคอมันมา
อ่า มานาเข้าตรง
อืมคือหอมแต่ก็กลัว
ไฟพอฮะ เอาคนบางคู่กุ๊กกิ๊ก
อืมจะเป็นคนหลายคนดิ
เป็น เป็นจังบุญไหว้แล้วค่ะ
โอ้น่ากินมากแม่
มันมืดนะนี่นะ
เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะ
แต่ตัวอยู่ ตัวนี้มันมืดมากเลยนะนี่นะ
น่ะทำไมมันมืดจังแม่
มืดใช่ไหม โอเคได้แล้วเอาสตอไปก่อนก็ได้พี่แก้ว
ขอชิมก่อน
พี่แก้วสตอไปก่อนเนี่ยมัน